ศาลาซุ้มเสมาเศรษฐีเรายกช่อฟ้าเมื่อปีที่แล้วนี่ประมาณเดือนพฤศจิกายนโยมได้มาร่วมบุญงานพิธี
สวัสดีครับ ผม Chef sawat ครับ มื้อนี้พระอาจารย์ไสวส้มไก่
มียกช่อฟ้าแล้วก็มีทอดกฐินในเทศกาล
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีเพิ่นได้ต้อนรับ
ออกพรรษามาแล้วนะนะแล้วก็มาเที่ยวแล้วนี่ลูกนิมิตยังตั้งกองเรียงอยู่ตรงนั้นไม่เป็นระเบียบก็เลยมีมีเวลาทำพอได้ทำจัดระเบียบแล้วก็ดูสวยงาม
คณะญาติธรรมมาจากซานฟรานซิสโก เพิ่นสิพาชม บริเวณวัดตามไปเบิ่งนำกันครับว่าเพิ่นสิพาไปชมอะไรครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ
ลูกนิมิตนี่เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของอ่าที่จะทำพัทธเสมานะทำอุโบสถซึ่งเป็น สิ่งสำคัญสำหรับพระพุทธศาสนาถ้า มีพระอุโบสถก็จะมีลูกนิมิตให้เห็นเนี่ยแหละนะเป็นถ้าเรียกง่ายๆก็ symbol temple นะเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของความเป็น โบสถ์ของพระพุทธศาสนาศาลาซุ้มเสมาเศรษฐีก็ประดิษฐานพระพุทธชินราชนะหน้าตักหกสิบเก้านิ้วนะท่านวิสารสาระได้เป็นธุระนำมาถวายนะแล้วก็มีพระโมคคัลลาภาษาลีบุตรก็ญาติโยม ชื่อโยมอะไรก็จำไม่ได้แล้วจากนู่นนะครับเซเลตุสถวายมาเดี๋ยวเราจะพาไป ชมงานแถวนี้โอ้นี่ที่ว่า ทางทางเบื้องนี้ที่ ที่เห็นงานที่ได้ร่วมอนุโมทนามาก็เป็นศาลสองศาล มีศาลพระพรหมแล้วก็ศาลพระพิฆเนศอากาศวันนี้ช่วงเที่ยงยังร้อนหน่อย มันมีน้ำหนักหนักมากเลย อ่าชั้นสูงมันต้องมีโฟล์คลิฟต์อะไรขึ้นมาช่วยช่วยพยุงแรง ก็เลยอ่าพักไว้ก่อน แล้วก็ให้มีเครื่องไม้เครื่องมือก่อนถึงจะทำต่อนะอันนี้คือ ลานเทวสถานเนี่ยก็มี อิฐทั้งหมดนี่วางวางรอบนี่คือเก้าร้อยตารางฟุตนะ ก็มีเก้าร้อยแผ่นแล้วก็ปูยื่นมานี่ก็พันแผ่นก็นี่แหละประมาณนี้แหละ <coughs> นะก็มีพันแผ่นนี่ก็ประมาณหก เอ่อหกพาเลตนะพาเลตหนึ่งก็ร้อย ร้อยหกสิบแปดก้อน อ่าถ้าซื้อยกพาเลตก็ถูกหน่อยประมาณสักสองร้อยต้นๆแต่ถ้าเอ่อซื้อเป็นแผ่นรู้สึกจะเกือบสองบาทสองเหรียญนะ อันนี้ก็ ตอนแรกว่าจะทำให้ทันตอนงานสงกรานต์จะได้มอบถวายฉลองอะไรต่างๆ ปรากฏว่า ไอ้ชั้นสูงขึ้นไปมันหนักมากต้องมีเครื่องมือเช่นโฟล์คลิฟต์เลย ไอ้ที่เช่าโฟล์คลิฟต์มาเที่ยวแล้วที่เอาลงจากคอนเทนเนอร์มาก็พันเจ็ดเราก็พยายามที่จะ ให้ให้มันคุ้มค่าในการที่ว่า เช่ามาแล้วก็ยก เรือมาจากข้างหลังเรือที่ที่เขามีอยู่บ้านเนี่ยเรามาอยู่ที่นี่ได้ปีปีเศษๆแล้วประมาณปีเกือบครึ่งแล้วนะปีครึ่งก็ได้นะ นะอ่ามาจากเลควูดนะเปิดเอ่อ เปิดลาน ธรรมจักรนะนะ จะชื่อว่าพุทธอุทยานลานพระธรรมจักร แล้วก็ งานนี้ได้รับความอุปถัมภ์จากคุณแม่สุชาดา ปัทวานิช ก็เป็นคุณแม่ที่อุปถัมภ์วัดไทยสุชาดา จาธรรมจาริกสังฆวิหารที่ที่เมืองซันวาเล่ในนครลอสแอนเจลิส ท่านก็เห็นภาพงานแล้วท่านก็ ติดต่อมาว่าให้แม่ช่วยอะไรบ้างก็ แม่ก็ ให้การอุปถัมภ์งานนี้
อุทยานนี่อยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหม
ก็คือฝั่งนี้ตอนเช้าแล้วก็ที่ล้อมรั้วไปนั่นตอนเมื่อวาน นี่เราจะ
อ๋อ
ทำพิธีเปิด พุทธอุทยานลานพระธรรมจักรพิธีเปิดพระธรรมจักรเนี่ยก็คือว่า
เป็นที่เป็นของ
จะประดิษฐาน น้ำหนักสองตันอันนี้ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า
อ
แล้วก็จังหวะที่เรา
ื ม ยกใช่ไหมคะ
เนี่ย มันมันขยับไม่ได้มันก็มีอุปสรรคเหลือเกินเนี่ย
อ๋อ
เราต้อง ถ้าไปเช่าสี่ชั่วโมงก็สี่ห้าร้อยแล้ว ก็เลยว่าจะพยายามทำ กะว่าก็จะทันแต่ซื้ออิฐ ซื้ออิฐ แบบอย่างหนาๆ แล้วก็มาก่อเทปูนรัด ให้ ให้รัดตรงนี้ให้แน่นต้องทำให้แน่น แล้วก็เมื่อวานไปยกเอา ไปยืมจากวัดบัวหลวงที่เทฮาซาปี
ค่ะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงอันนี้เครื่องที่วัดท่านนะเป็นเครื่อง
อืม บักอัก
compactor เป็นเครื่องอัดดิน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าลำพังเราจะตั้งไว้อย่างนี้เวลาฤดูน้ำฝนมาหรือว่าบางปีฝนตกชุกมันจะทรุดเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทปูนเข้าไปเลยมันก็ไม่ได้
ค่ะ
ต้องพยายามกะว่า
ตรงนี้คือตั้งใจให้อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
คือตอนแรกเขาจะเอา
แขวนเหรอคะ
เข้าข้างในอ่ะ
อ๋อเข้าข้างใน
ให้ร่มโพเนี่ยมันเป็นต้นทุนธรรมชาติในการที่จะจัดกิจกรรมการเทศการสอนไง ทีนี้
อืม
น้ำหนักมันหนักมากก็เลยวางไว้ตรงนี้ก็กะว่าจะทำตรงนี้แหละให้ อันนี้มันเป็นประตูแล้วมันมาติดประตูแล้วก็เลยจะขยายออกมาใหม่แล้วก็ทำประตูใหม่อันนี้ก็เลย
อ๋อ
มันเป็นไปตามน้ำอ่ะเพราะว่ามันหนักมันย้ายไม่ได้ก็เลยต้องทำให้
ค่ะ
อ่าให้มันดูดีให้มันดูมั่นคงแข็งแรง อ่าโยมก็ คงจะ เห็นใจอยู่หรอกเพราะว่ามันทำ ไม่ไม่ไหวด้วยกำลังของเราเนี่ยมันต้องใช้เครื่องมืออันเนี้ยเท่าที่เขา
ค่ะ
estimate มาในการบรรทุกมาเนี่ยเขาบอกว่าอ่าตรงเนี้ยหนึ่งพันแปดร้อยกิโลกรัมหรือเกือบร่วมสองตันน่ะตันหนึ่งก็หนึ่งพันกิโลเนี่ยนี่เราจะจัดงานให้ท่านชายมาเปิดอ่า
อืม ค่ะ
พิธี แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันเกิดท่านที่แปดก็จะ
จัดงานอ๋อ
มาที่นี่นะท่านกะว่าจะมาฉลองวันเกิดที่นี่นะ
ค่ะ
ถ้ายังไงเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่บารมีใหญ่เราจะได้ร่วมบุญใหญ่นะมันทนหนาวไม่ไหว
ค่ะ อ๋อ
ตอนหน้าร้อนเนี่ยมันจะออกแตกดอกแตกไอ้แตกไอ้ใบเขียวงามมาก
ร่มรื่นดี
เนาะ
ได้เยอะ
นี่พูดถึงมาดูห้องน้ำเนี่ยมันฮารุฮารามากเลยนะ
โอ้ยหนูเห็นแล้วหนูยังแบบโอ้ ไม่คิดว่า จำแทบไม่
อันนี้นะเป็นแผ่น
อ๋อ
ดีงามอยู่เด้อ
ข้างล่างเนี่ย
ใช้ได้
อันนี้เป็นอะไรคะรถเหรอ
ปูผ้าดีๆสะอาด
คล้ายๆรถเหรอครับ
มันเป็นรถ
เออเขาก็ดีเด้เนาะ
ดี
มีฮีเตอร์
อืม
ดีงาม
มีมีหมดหมดหมดเลย
เนี่ย
อืมโอ้โห
ดีค่ะดี
อืมเออสบายนะ
เป็นเป็นสัดส่วนด้วย วิวดีด้วยใช้ได้
อืม
อ๋อไอ้เช็ค
แค่
เออดีดี
แก๊ส
นิดหน่อยโอเคเลย
ต้องต้องยุกับบ้านเดิมนะ
สบาย
อ่าถ้าถ้ายุกับบ้านเดิมไม่ต้องขออนุญาต แต่ถ้ายุถ้าขุดใหม่ต้องขอ
งามมากเลยหลวงพ่อ
นะ
สุดยอดขออนุญาตดูห้องผู้ชายได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ เหมือนกัน เพียงแค่ว่าเอ่ออยู่ซ้ายขวา
สวย
เหมือนกันทุกอย่าง
นะ
ตอนหน้าหนาวอ่ะ
แล้วเวลามาติดตั้งนี่ต้อง
โอ้เขาตั้งมาแล้วอ่ะ
เอาทำอะไรได้บ้างคะโปรเพน
โปรเพนก็คือทำน้ำร้อน แล้วก็แก๊สต้มแล้วก็ฮีเตอร์ สองสองอย่างนี้ใช้โปรเพน
นอนนอนมานี่นอน
เพราะว่ามัน จริงๆแล้ว
วุ่นวาย
ถ้าเป็นแก๊ส แก๊สหุงต้มที่มาตามสายตาม city จะจะถูก
ค่ะ
แต่นี่แพง
ตอนนี้คือระบบระบบที่ที่เป็นพวกฮีเตอร์เนี่ยมาจาก
เจ็ด
มาจากโปรเพนอ่ะฮะ
โปรเพนหมดเลย แล้วต้องเติมบ่อยไหมคะท่าน
อ่า ถ้าหน้าหนาวมันเติมบ่อยเพราะเรา
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งก็ประมาณสามร้อยกว่าสี่ร้อย
ใช้ได้
ก็ปีนึงก็มาสอง
อ๋อ
นะอันนี้ก็คือ
ก็คือไฟมัน
อยู่บนนอกนะ เราอยู่บนนอกถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยมันจะมี แบบท่อนำแก๊ส นี่ไฟฟ้าก็ยังอยู่ข้างบนอยู่เลยนะเนี่ยบางถ้าในเมืองบางเมืองนะ
อ๋อ เราอยู่ข้างล่าง
จะจะเดินใต้ดิน
แล้วของท่านอยู่ที่ไหน
โอ้นี่ไง <laughs> อ่า
เราอยู่ข้างบนอยู่อะจ๊ะ
เสาไฟฟ้าเนี่ย
อืม
อ่าเสาไฟฟ้าก็มีสสองหม้อไฟมีสองเฟสนี่เฟสนี่ก็เข้าบ้านหลังนี้
อ๋อ
บ้านหลังนี้โยมอยู่บ้านทางโน้นพระอยู่แล้วก็แต่ว่าเป็นพื้นที่ยี่สิบเอเคอร์เดียวกันทั้งหมดเลยนะ
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
อ๋อ
เออของหน่อยหน่อย
อ่าเร็วดาราเร็วจะพาไปซานฟ
เนี่ยเนี่ยอยาก
อ่า
รานแล้ว
มาหาน้องนิ่มนวลอ่ะวันเนี้ย
นั่งลงนั่งลงลูกนั่ง นะนี่มานะมานวล
ไม่ได้ไปซานฟรานแน่นอนนะ
อ่า sit down sit down ลูก sit down sit down sit sit นะ
พี่ดา
จะพาไปซานฟรานลูกพาไปซานฟราน
sit sit ครับ
เดี๋ยวขยับให้เดี๋ยวขยับให้
one
อืม two three อ้า
two three
เอ้ยมองหน้าดิเจ้าหอ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
อะไร
ต้มค่ะท่าน
ก็กินไหนกินดอกกินใบ
กินใบหรือกินดอก
เนี่ยค่ะ
ถ้า
ต้มต้ม
เอาไปเลยไหม
ต้มไม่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 เป็นไรท่านเอาไว้แล้วดิฟดิฟไว้อร่อย
เพราะว่าไม่มีใครกินไม่เป็น
อร่อยมีประโยชน์มากเลยนะท่าน
กินไม่เป็นไงก็เดี๋ยวว่าอันนี้ถ้ามันพอก็เอาไปได้เลยนี่ให้แล้วตัดให้เลย
โอ้ยเอาไว้ท่าน
เพราะว่าทานไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวแล้วถ้ามันมีแล้วเนี่ยมันก็กลับมาอีกปีหน้า
ต้ม ต้มจิ้มน้ำพริกเหรอ
ใช่
เป็นคล้ายๆอารมณ์เหมือนผักต้มเลย เดี๋ยววันไหนทำให้กินอร่อยมากเพราะมันมันเขา
อืม
ผักอะไรนะ
กินแค่คน
เอาที่อยู่มาเดี๋ยวส่งไปให้
ผักอะไรนะ ผักอะไรนะ
อาทิโชค่ะ
อาทิโช
เนี่ยเขากินแค่แค่ตรงนี้อ่ะ
ผ่าแล้วเรากินยังไงผ่ากินกีบ
เนี่ยกินแค่เนี้ยรูดเอารูดบนหัวปีเลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
กินแค่นั้น
ดำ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  ดำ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 
เรียกกระดำต้องเรียกขาวด้วย
ดำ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 
ตัวดำมันเยอะมันเรียกดำเนี่ย
ต้องเรียกขาวด้วยมันถึงจะมาไม่ได้เลย
มันมันน่ารักเลยนะ
อ่าดำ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 
น้อยใจไม่เรียกขาว
ดำดำ
ถ้าเรียกดำดำเฮ้ยนี่ตัวสีขาวเลยไม่กล้าออกมาเรียกตัวสีดำ
ขาวขาวแล้ว
มาดำขาวดำขาวเร็วยินหยางมาเร็ว
แค่แค่กระต่ายนี่ก็สุกแล้วเนี่ย
มามามาลูกมาเร็ว
เอากินแล้ว
เด็กๆชอบด้วยท่านเวลาเด็กๆมาที่วัดนี่
อู้ เอา อย่าไปกินอันนั้นไม่อร่อย
วันนี้ไม่มาต้อนรับแขกเลยมา
นี่หอมใหญ่นะ ต้นใหญ่มากเลยหอม
เอากระต่ายไปก่อนที่ปูเงื่อนหญ้าให้มันไป กระต่ายกินเกลี้ยงหมดเลย
มีพุทโชนาคราชศรีสุโธนาคราชนะถ้าพูดถึงศรีสุโธจะค่อนข้างเป็นสีเขียว
สายยาว สายสายเขาค่ะ
อ๋อ
ของของโยมสายอ่าวิรูปักษ์
อ๋อวิรูปักษ์อ๋อถ้าเราสวดบทนี้
อันนี้ใส่ไม่ได้ต้องต้องต้องเอาต้องอธิษฐานเอามา
อุ้มมาจากบนเครื่องบิน
อุ้มมาเลย
อ๋อ
หิน
จากในถ้ำ
หินอะไรหินหินที่
ยอกหินย้อยนะ
หินย้อย
หินย้อยผลึก
เป็นเหมือนหินที่มาจากในถ้ำอ่ะ
เออ
ใช่
นั่นแหละ
เป็นหินที่มีประกาย เป็นเป็นหิน
โดยถ้าพูดถึง
ธรรมชาติอ่ะ
ด้วยความเอ่อเขาเรียกว่าโดยพิสดารนะ
เขาให้มาอีกทีหนึ่งไม่ว่าเราไปมา
โดยพิสดารเนี่ยไม่ทราบว่าเขาทำกรรมวิธีไหนแต่โดยพิสดารเนี่ยเขาจะเล่าบอกว่าอ่าอันนี้เกิดจากหินถ้ำ
อืม
ก็เลยทำให้เรา เราเชื่อว่าเออนี่เป็นหินถ้ำเพราะมันเป็น มันเหมือนสเปซี่เดียวกันอะกับหินถ้ำ
หายากอเมริกาก็จะเอาเข้ามาได้หายาก
อ่า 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 ก็วันนี้ก็ขอขอบเคารพกัน นะมีทานก็คือว่ามีใจโอนยินดีด้วยกันกับทาน นะโมทนาด้วยกันนะมีปัญญาเสมอกันมีอะไรปรึกษากันมีข้อคิดข้อทำอะไรต่างๆเนี่ยปรึกษากันมีปัญญาเสมอกันนะนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสแล้วถ้าพูดถึงหัวข้อธรรมที่ท่านจัด ว่า เป็น เหมาะสำหรับผู้ที่อยู่ร่วมครองชีวิตนะไม่ใช่เฉพาะเนี่ยนะเป็น ทุกภพทุกภพเลย นี่ท่านก็บอกว่าเวลา ทำอย่างนี้แล้วก็คือว่าทายาทที่เกิดมาด้วยนะ ทายาทที่เกิดมาก็จะมีศีลเสมอกัน ที่บอกว่าเป็นลูกก็เป็นลูกอภิชาตบุตรนะถ้าพูดถึง จะมีความดีงามงอกงามขึ้นและมีพระนิพพานในเบื้องหน้า หลวงพ่อท่านเป็นผู้ที่ลึกล้ำมากในเรื่องของการจัดหมวดธรรมแล้วก็แสดงให้เป็นทัศนคติไปเบื้องหน้าบอกว่า คู่ผัวตัวเมียคู่ครองอะไรต่างๆนะเรามีความเสมอกันนะมีบุพเพสันนิวาสแล้วทายาทที่เกิดมาก็ได้รับมรดกแห่งทายาทแห่งธรรมนั้นด้วยและก็ เขาเรียกว่าเป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิตที่มีพระนิพพานเป็นที่สุด <laughs> อันนั้นก็คือพูดถึงเรื่องของการที่ว่าบางที ความประสบการณ์แต่ละคนมันต่างกันนะบางทีมีความสมหวังในความชีวิตคู่ก็เห็นชีวิตคู่เนี่ยเป็นชีวิตที่สมบูรณ์นะบางทีคนผิดหวังจากชีวิตคู่ก็เห็นว่าชีวิตคู่นี้ไม่ไม่ใช่สิ่งสมบูรณ์เนี่ย ธรรมะ เอาธรรมะเข้าไปจัด แล้วก็พยายามถ้าบางทีปรับเขามาหาเรามันยากเราก็ปรับเราไปหาเขาก็เป็นบทยาวสักนิดหนึ่งนะแต่ว่าสวดเร็วไม่ยาวประมาณสองนาทีนะตั้งใจฟังเนอะนะให้รับเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมงคล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ๋อ
ขอโทษนะคะขอบคุณ
เออถ่ายแบบนี้แหละชอบแบบวายเนี่ย
อืม
ขอบคุณค่ะใช่ไม่
แบบทางยาวเนี่ย
อ๋อของพระอาจารย์ของอาจารย์ทีนี้
งั้นมัน พื้น
เอออ่ะอ่า
อืมโอ้ชัดเลยของพระอาจารย์ทีนี้ แต่ไม่แคบแต่ว่า
เอ๊ะไม่มีเสียงฮะ
แต่
<laughs> เก็บเสียง
โอ
จะเก็บเสียง้
ผู้เก็บเสียง
รุ่นนี้เก็บเสียง
เรื่องนี้เก็บเสียงขอบคุณนะคะ
แต่
โอ้สุดยอดเลยเมื่อกี้ชื่อบทสวดอะไรนะคะ
แต่
โอ้
เพราะ
มงคลมงคลสามสิบแปดประการมงคลหลายเนี่ยเถียงกันอยู่มิได้ใช่น้อยตามพระสูตรนี้แสดงไว้เนี่ยใน มังคลสูตรเนี่ย พระสูตรนี้กว่าจะได้คาถาทั้งสามสิบแปดประการนี้เทวดาเถียงกันอยู่สิบสองปี ถามครูบาอาจารย์ผู้ศึกษาปริญญาธรรมหรือธรรมบทอะไรต่างๆเนี่ยท่านจะทราบดีว่าความเป็นมาของพระสูตรชื่อว่ามงคลสูตรมงคลสามสิบแปดประการ ตรัสแก่ใครพระพุทธเจ้าตรัสแก่เทวดาเทวดาเหตุใดถึงตรัสแก่เทวดาเพราะเทวดาเถียงกันว่าอะไรเป็นมงคล บางทีก็บอกว่าเช้ามาตื่นมาแล้วเหยียบยอดหญ้ามีหญ้าน้ำค้างปักอยู่ เปียกอยู่แล้วรู้สึกชื่นสดชื่นเบิกบานก็เป็นมงคลบางคนก็บอกว่าการที่เราได้ทำโน่นนี่นั่นก็เป็นมงคลแต่เถียงกันว่าอะไรคือมงคลก็เถียงกันอยู่ไม่มีข้อสรุปพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสแก่เทวดา ก่อนที่จะตรัสเขาเถียงมาสิบสองปีในประวัติศาสตร์ในการที่ จะเกิดมงคลสามสิบแปดประการมาแล้วถามครูบาได้ทุกแล้วบทสวดมนต์เนี่ยทุกงานมงคล ไม่ว่าจะเป็นงานราชงานหลวงจะสวดบทมงคลสูตรนี้ เพราะฉะนั้นมงคลสูตรประกอบด้วยมงคลสามสิบแปดประการคืออเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังนี่เขาเรียกว่าคาถาหนึ่งบท นะมีสี่บาทคือบาทที่หนึ่งก็คือว่าอเสวนา คือไม่เสวนากับคนพาล ในพระธรรมบทนั้นจะบอกว่าถ้ารู้ว่าที่นี่มีคนพาลให้ไปอีกเป็นสิบโยชน์ร้อยโยชน์เพราะจะไม่ให้คลุกคลีกับหมู่คนพาลไม่ให้ใกล้คนพาลยังไงถ้าใกล้ คนพาลน่ะ คนพาลผู้บาปแท้ทุจริตไปสู่หาบัณฑิตค่ำเช้าฟังธรรมอยู่เนืองนิดบ่ทราบใจนาคือจะวักตักข้าวห่อนรู้รสแกง ตะวักเนี่ยมันคน คนคนแกงน่ะ มันไม่รู้รส เหมือนคนพาลไม่รู้ธรรมไปสู่หาบัณฑิตหรือไปวัดทุกค่ำเช้าก็ไม่ทราบซึ้งในธรรมเลยคือคนพาลเพราะฉะนั้นคนพาลที่ปรากฏอยู่ในแว่นแคว้นใดให้ห่าง เพราะคนพาลก็คือคนพาลแต่กว่าจะเป็นคนพาลนี่ต้องมีลักษณะนะถ้าพูดถึงเห็นบอกว่าคนนี้ชอบบ่นชอบด่าชอบคิดอคติเขาก็ยังไม่ใช่คนพาลนะคนพาลเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เข้าองค์ประกอบคนพาลจริงๆในองค์ประกอบคนพาลนี่มันก็เรียกว่าละเอียดเหมือนกันว่ากว่าจะได้คุณสมบัติของความเป็นคนพาลนะนะ คือมันอคติไปทุกอย่างเลย คือเรื่องเล็กมันเป็นเรื่องใหญ่นะอคติเนี่ยแต่ว่าสติเนี่ยเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็ก
อืม
<laughs> อันนี้ หลวงหลวงหลวงพ่อค่อมนะเทศไว้แต่ว่าเป็นบทความของท่านวชิระเมธีนะ อคติทำชอบทำเรื่อง เล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ๆแต่สติชอบทำเรื่องใหญ่ๆคิดเป็นเรื่องเล็กๆง่ายในการปฏิบัติในสดลงก็ว่าสติมาปัญญาเกิดสติสำคัญกว่าอะไรนะที่เมื่อกี้นะ จำได้ไหม
สำคัญกว่าความรู้
สำคัญกว่าความรู้เพราะว่าความรู้บางครั้งบางทีนะ รู้แบบบ้าคลั่งไม่มีสติไม่มีการเบรกสติเป็นเบรกนะถ้าพูดถึงท่านเปรียบเทียบว่าสติคือเบรก
ค่ะ
นะคือสติเนี่ยถ้าเป็นภาษาเราเนี่ยคือ ระวัง คำว่าระวังเป็นภาษาไทยใช่ไหมเอาระวังนะระวังนะนี่คือสตินะสติคือความ เขาเรียกว่าสังวะสังวรสังวรังสังวะเอ่อคือสำรวมอ่ะ คือระวัง แปลว่าการเจริญสตินะขับรถให้ระวังนะคือขับรถให้เจริญถ้าบอกบอกว่า ระวังหน่อยนะขับรถอ่ะคือบอกให้เจริญสตินั่นแหละถ้าพูดถึงแต่ถ้าบอกบอกว่า มีสติสตังค์หน่อยนะขับรถอ่ะนี่โกรธกันเลยนะ แต่ว่าคำเดียวกันนะขับรถระวังนะนี่ก็คือสตินั่นแหละ แต่ไม่โกรธนะแต่ว่าขับรถมีสติสตังค์หน่อยโกรธ อันเนี้ย นะ เฮ้จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรแต่ว่าเป็นเพื่อนโยมพี่จะล่ามาชื่อจำชื่อจำไม่ได้แต่คนพิจิตรนะ มาอยู่อยู่นั้นไม่ไกล เคยมาล้อมรั้วช่วยนะเหมือนเหมือนกับว่าพูดให้ฟังเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยไม่เชื่อว่าคนจะเคยตีตะปูเลื่อยไม้หิ้วปูน ก็จะทำ
นี่คือภายในบริเวณวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีเมืองแลงเคสเตอร์แคลิฟอร์เนียครับ ข้างใน วัดเพิ่นก็ปลูกอิหยังมากมายครับ มันเป็นผลไม้เป็นผักเป็นต้นไม้ นี่คือหอมใหญ่ที่เพิ่นปลูกไว้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ มาติดตามเบิ่งตอนหน้าว่า Chef sawat พาไปเที่ยวสถานที่ไหนครับ
เดี๋ยวโดนบ่น ต้องถ่ายดี
นี่คือคณะญาติธรรมเพิ่นมาจากซานฟรานซิสโกครับ
กระถางธูปเขาไว้นะเออ
เพิ่นมาดิ เพิ่นมาเยี่ยมชมวัดพระ
ๆไหน
อ่า
ธาตุทุ่งเศรษฐี
เดี๋ยวนะ เออ
ขอบคุณครับที่รับชมจนจบครับ
ค่ะ
ข้างเหรอ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาตรงๆ
เออค่ะแล้วเอียงเอียง เอียงยังยังถ่ายตรง แล้วหันหน้ามา สี่สิบห้า องศา และยิ้มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สุดยอดเลย